ครับในหัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการสร้างหนังสือตราประทับนะครับ ซึ่งก็จะมีรูปแบบคล้ายๆหนังสือภายนอกนั่นเองนะครับ โดยมีตราครุฑอยู่ตรงกลางนะครับ วิธีการทำอย่างไรนะครับ เรามาดูเงื่อนไขของตัวรูปแบบของหนังสือประทับก่อนนะครับ ว่ามีขนาดอย่างไรบ้างนะครับ โดยหลักๆแล้วก็จะเหมือนกับหนังสือภายนอกอย่างที่แจ้งในเบื้องต้นไปนะครับ กั้นซ้าย สาม กั้นขวา สอง นะครับ บน หนึ่งจุดห้า ท้าย หนึ่งจุดห้า แต่มีที่แตกต่างกันก็คือ ในส่วนของตัวถึงกับตัวของพาดเหตุนะครับ ก็จะเป็น สอง enter บวก before หก point นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตอนท้ายนะครับ มีการใช้คำสั่งคือ สี่ enter นะครับ ในส่วนของ ตรงตาประทับนะครับ ที่จะต้องไปประทับตาอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าต้องใส่ว่ามาจากหน่วยงานไหนนะครับ เพื่อยืนยันว่าเป็นหนังสือประทับตานะครับ ก็มาดูในส่วนของวิธีการสร้างในส่วนของ Microsoft Word นะครับ ก็เปิด Word ขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็จะกำหนดในส่วนของ Layout กันก่อนนะครับ ว่ามีขนาดกั้นหน้ากั้นหลังอย่างไรนะครับ Layout นะครับ ไซส์นะครับ แล้วก็ More Paper Size นะครับ Margin นะครับ ไปที่ตำแหน่ง Top หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ Left คือ สาม right ขวาคือ สอง นะครับ แล้วก็ Bottom คือ หนึ่งจุดห้า เช่นเดิมนะครับ กดโอเค นะครับ จากนั้นก็ insert ตัว ที่เป็นตัวตุกคุดเข้ามานะครับ หรือใครก็จะไปใช้เทมเพลตที่เคยสร้างเอาไว้เป็นหนังสือภายนอกเข้ามาก็ได้นะครับ คุดตัวนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ สาม เซนนะครับ ก็ตั้งค่าไปที่ สาม เซนนะครับ จากนั้นก็กำหนด align มาอยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้นก็เราก็เข้าสู่การ enter นะครับ enter ก็จะเป็นแบบ หนึ่ง single นะครับ โดยก่อนที่จะ enter ขึ้นนะครับ ก็จะมีที่อยู่ตรงที่เท้า บรรทัดตรงเท้าครุฑนะครับ เราก็จะขออนุญาตปรับในส่วนของภาพนะครับ เป็นแบบ in front text ก่อนนะครับ text นะครับ แล้วก็ enter นะครับ enter ลงมานะครับ เราก็กำหนดไฮไลท์นะครับ เป็นแบบซิงเกิลนะครับ ไม่มีขนาดศูนย์นะครับ เพื่อ ให้ enter ที่เราเคย enter มาแล้วนะครับ มีขนาดเท่านั้นนะครับ enter มานี่ก็ใส่คำว่าที่เข้าไป นอรอ นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก slash wall เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง จากนั้นเราก็ enter ลงมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็พิมพ์คำว่าถึงนะครับ จากนั้นนะครับ หลังจากถึงนะครับ จะเป็นลักษณะของ สอง enter บวก before หก point นะครับ เราก็ enter ลงมาก่อน สอง ครั้งนะครับ เราค่อยไปเพิ่ม หก เข้าไปที่ enter ที่สองนะครับ ก็จะเพิ่มอีกมาอีกระยะหนึ่งนะครับ จากนั้น first line indent เราก็จะกำหนดไปที่ สองจุดห้า เซน แล้วเราก็พิมพ์ข้อความเข้าไปภาคเหตุ นะครับ จากนั้นก็ภาคประสงค์นะครับ ก็พิมพ์ภาค ความ ประสงค์ ครับ แล้วก็ภาคสรุป นะครับ จากนั้นก็จะเป็นลักษณะของการ ก่อนไปนะครับ เรามาเช็คก่อนนะครับ ว่าตรงสามพารากราฟนี้เป็นแบบ before หก ไหมอ่ะโอเค before หก นะครับ แล้วก็ enter สี่ ครั้งนะครับ ซึ่งเป็นแบบ single นะครับ enter หนึ่ง ครั้งไว้ก่อนนะครับ เอา first line indent กลับเข้าไป แล้วก็เช็คพารากราฟเป็นแบบ ศูนย์ โอเค จากนั้นก็กำหนดมาที่ indent ที่เป็นตัว center นะครับ ไปที่ เก้าจุดห้า เซน กดแท็บเข้ามา แล้วก็ enter สี่ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็พิมพ์สำนักนายกเข้าไป หรือหน่วยงานเจ้าของเรื่องนะครับ ขออนุญาตตรวจสอบว่ามี before หก ติดมาไหมนะครับ ไม่มีนะครับ ขอเช็คว่ามัน สี่ ครั้งจริงไหมนะครับ โอเค เกินมาหนึ่งนะครับ ผิด นะจากนั้นก็ enter นะครับ แล้วก็พิมพ์วันที่นะครับ แล้วก็ enter สาม สี่ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ส่วนราชการเจ้าของเรื่อง นะครับ แล้วก็สำนักตุ๊ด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 นะครับ แล้วก็โทรนะครับ เป็นต้นนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการปริ้นออกมานะครับ แล้วก็ไปประทับตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนของการสร้างหนังสือประทับตานะครับ คงไม่ยากเกินไปนะครับ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับ